สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ 2 นะครับที่เราจะมาเขียนตัวโปรแกรม Arduino ด้วย Matlab Simulink โดยในตัว EP 2 นี้เราจะมาทำการควบคุมนะครับการติดของหลอดตัว LED RGB หรือ LED 3 สีจากตัวบอร์ดทดลองของเราจะทำการเชื่อมต่อตัว LED RGB โดยเชื่อมต่อที่ขา 9 ขา 10 และขา 11 ขา 9 จะเป็นสีแดง ขา 10 จะเป็นสีเขียว และขา 11 จะเป็นสีน้ำเงิน เริ่มแรกในการเขียนโปรแกรมเราเข้ามาที่ตัว Matlab Simulink จากนั้นเข้ามาที่ตัว Library Browser ทำการเลือกตัว Simulink Support Package for Arduino จากนั้นมาเลือกที่ Common เสร็จแล้วเลือกที่ตัว Digital Output ตัวนี้เราจะวางทั้งหมด 3 ตัว เพื่อที่จะทำการส่งค่าไปยังตัว LED RGB ซึ่งมี 3 ขาในการเชื่อมต่อทำการคลิกขวา Add Block to Module เราจะได้ตัวบล็อกของตัว Arduino ออกมาทั้งหมด 3 บล็อกที่เป็น Digital Output จากนั้นทำการเปลี่ยนให้เป็นขา 9 ขา 10 และขา 11 ตามฮาร์ดแวร์ขั้นตอนต่อไปจะทำการเลือกตัว State Flow ในส่วนของตัว Library Browser เหมือนเดิม จากนั้นให้มาเลือกที่ State Flow แล้วมาเลือกที่ Chart ทำการขยายตัวชาร์ต จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัวชาร์ต มาเลือกที่ State ทำการวางบล็อกของ State ทั้งหมด 4 บล็อก ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัวบล็อกแรก ตรงที่เป็น name เราจะใช้ init เป็นตัวที่บอกว่าบล็อกนี้จะเป็นบล็อกเริ่มต้นการทำงานของโปรแกรม จากนั้นเริ่มพิมพ์คำสั่ง ในชุดคำสั่งจะเริ่มต้นด้วย entry แล้วตามด้วย semicolon จากนั้นจะทำการ enter โดยจะกำหนดตัวแปร r ให้เท่ากับ 0 g เท่ากับ 0 และ b เท่ากับ 0 3 ตัวนี้จะแทนค่าของสี LED 3 สีก็คือ red green แล้วก็ blue นะครับ ก็จะใช้ตัว output ให้เป็น logic 0 เดี๋ยวเราจะมาเซต output อีกทีหนึ่ง ลำดับถัดไปจากเริ่มต้น LED ทุกหลอดจะดับ นั่นคือจะไม่มีสีไหนติด สเต็ปถัดไปก็คือจะกำหนดให้เป็นสีแดง ก็พิมพ์ตัว red เป็นการตั้งชื่อ state ขึ้นมา จากนั้นก็ตามด้วย entry semicolon จากนั้นก็ให้ตัวแปร r เท่ากับ 1 ตอนนี้เราจะให้หลอดสีแดงติดแล้ว g เท่ากับ 0 b เท่ากับ 0 ถัดไปเป็นสีเขียว เช่นเดิม เราก็จะใช้คำสั่ง entry ขึ้นมา จากนั้นให้ r เท่ากับ 0 ตรงนี้จะให้สีเขียวติด เพราะฉะนั้น g จะเท่ากับ 1 และก็ b เท่ากับ 0 ตัวสุดท้ายจะเป็นสีน้ำเงิน R จะเท่ากับ 0 G เท่ากับ 0 และ B เท่ากับ 1 จากนั้นจะมากำหนดความสัมพันธ์ของ ตัว state แต่ละ state นะครับว่า state แต่ละ state เนี่ยจะมีความสัมพันธ์กันยังไง โดย เริ่มจาก init ที่โปรแกรมเริ่มเข้ามา จะเป็น state แรกที่ทำงาน จากนั้น เราจะทำการเลื่อนเมาส์ เข้ามา แล้ว กดคลิก ค้างนะครับ แล้วก็ลากไปที่ยัง state ถัดไปที่จะให้เขาทำงาน แล้วก็จะใส่คำสั่ง เป็น after 0.5 sec ตัวนี้จะมีความหมายว่า หลังจาก 0.5 วินาที ให้เปลี่ยนจากตัว state แรกเนี่ยก็คือ init เนี่ยมาที่ red จะใช้เวลาที่ 0.5 วินาที จากนั้นจาก state red เราจะเลื่อนเมาส์เข้าไปให้เป็นเครื่องหมาย บวก จากนั้น คลิก 1 ครั้งค้างไว้แล้วก็ลาก ไปยัง state ถัดไป ก็คือสีเขียว ก็ใช้คำสั่งเดิม after 0.5 หน่วยเป็น sec ก็คือหน่วงเวลาที่ 0.5 วินาที ให้ไปยัง state ถัดไป จากนั้น เลือกมาที่สีเขียว จากสีเขียวมาที่สีน้ำเงิน ใช้คำสั่งเช่นเดิม ก็คือ after 0.5 sec แล้วก็สุดท้าย เราจะให้เขาวนกลับไปที่สีแดง ก็เป็น after 0.5 sec เพราะฉะนั้นเวลาที่ตัวโปรแกรมตัวนี้ทำงาน เส้นนี้ขอลากใหม่ ตัวเลขตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ตามเวลาที่เราต้องการที่จะให้เป็นรอยต่อระหว่างช่วง ซึ่งก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้หน่วยเขาจะเป็นวินาที การทำงานเมื่อโปรแกรมเริ่มต้นทำงาน LED ทุกหลอดจะโดนเซตให้เป็น0นั่นก็คือตัวหลอดเองก็จะดับยังไม่ติด หลังจากนั้น 0.5 วินาที เขาจะเปลี่ยนจากสถานะที่ดับทั้งหมดให้มาเป็นหลอดสีแดงติด เมื่อหลอดสีแดงติด หลังจากนั้น 0.5 วินาทีก็จะเปลี่ยนกลายเป็นสีเขียว เมื่อเป็นสีเขียวหลังจากสีเขียว 0.5 วินาทีจะกลายเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็หลังจากสีน้ำเงิน 0.5 วินาทีจะกลับเป็นสีแดง แล้วโปรแกรมก็จะวนเป็นแดงเขียวน้ำเงินแดงเขียวน้ำเงินวนอยู่อย่างนี้ ลำดับขั้นต่อไป ลำดับขั้นถัดไปเมื่อเราทำการวาง state และเชื่อมความสัมพันธ์ของแต่ละ state เรียบร้อยแล้ว จากเดิมที่เราอยู่บนแท็บของ Simulation ตอนเริ่มต้นในการเขียนโปรแกรม เราจะมาที่แถบของ Modeling จากนั้นให้มาคลิกที่ Update Model ทำการคลิกหนึ่งครั้ง ตัวนี้จะขึ้น Symbol Wizard ขึ้นมา โดยตัวโปรแกรมจะเช็คในส่วนของตัวแปรที่เราตั้งไว้ก็คือ RGB 3 ตัว คลาสตัวนี้ก็จะเป็น Data ก็คือเป็นข้อมูล จากนั้นตัวนี้ก็คือจะเป็น Output ซึ่งตัวโปรแกรมได้เลือกไว้ถูกต้องแล้ว เราก็ทำการกดโอเค จากนั้นก็จะกลับไปที่ตัวหลักนะครับ ก็จะมากดที่ตัวลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้ก็คือ up to punch พอออกมาเราจะเห็นว่าตัวบล็อกของเราจะมีขาออกมา 3 ตัวแล้ว เป็นสามเหลี่ยมออกมาเป็น output นั่นก็คือ R G แล้วก็ B จากนั้นเราก็ทำการเชื่อมตรงนี้มายังขาของ Arduino จากนั้นก็มาที่ตัวของ Model Setting ทำการกำหนด Simulation Time จาก Start ที่ 0 จนถึงค่าของ Infinity INF จากนั้นมาที่ Hardware และทำการเลือก Hardware Board ให้เป็น Arduino Uno แล้วก็มาที่ Hardware Board Setting มาเลือกที่ Target Hardware จากนั้นมาเลือกที่ Host Board Connection เลือกเป็น Manual ใส่ชื่อ พอร์ต USB ที่เชื่อมต่อ Arduino ของเรา ถ้าเป็น Windows ก็อาจจะเป็น COM 2 COM 3 COM 4 แล้วแต่ที่จะกำหนด ที่คอมพิวเตอร์เขากำหนดขึ้นมา วิธีการเช็คนะครับ ก็สามารถที่จะย้อนไปดูที่ EP 1 ได้ อย่างตัวนี้เป็นเครื่อง Mac นะครับ เราก็จะใช้ตัวพอร์ตของเครื่อง Mac ก็จะเป็น UC USB Serial 130 จากนั้นทำการคลิกโอเค กลับมาที่แถบ Simulation อีกครั้งหนึ่ง ให้ทำการเซฟตัวงานที่เราทำขึ้นมา ตัวนี้อาจจะตั้งชื่อว่า RGB LED จากนั้นก็ทำการกดบันทึก เมื่อเราทำการเชื่อมบอร์ดเรียบร้อย เราจะเห็นว่าตัว LED RGB ที่เป็นสีขาว บนบอร์ดนี้จะอยู่ข้างบนของตัว volume ที่เป็นสีน้ำเงิน แต่ยังไม่ติด จากนั้นเราก็จะทำการโปรแกรมโดยเข้าไปที่แถบของตัวฮาร์ดแวร์ จากนั้นเราจะทำการกดปุ่ม Build Develop and Start เพื่อที่จะอัปโหลดโปรแกรมเข้าสู่ตัวบอร์ด Arduino เราจะเห็นว่าจะมีแถบที่แสดงสถานะการอัปโหลดของโปรแกรมขึ้นมา เมื่อโปรแกรมอัปโหลดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ไม่มีข้อผิดพลาดใดๆ จะเห็นว่าตัวบอร์ด Arduino ก็จะทำงานตามที่เราได้ทำการเขียนโปรแกรมไว้ ก็คือจะเริ่มที่สีแดง สีเขียวและก็สีน้ำเงิน เราสามารถที่จะกดปุ่ม Reset ที่ตัวบอร์ดนะครับ เพื่อที่จะลองดูว่าตัวตอนเริ่มแรกของโปรแกรมจะเริ่มจากตรงไหน หลังจากที่กด Reset 0.5 วินาทีจะดับทั้งหมด แล้วก็ถัดจากนั้น จะทำเป็นสีแดงนะครับ สีเขียวและก็สีน้ำเงิน ตามที่เราได้เขียนโปรแกรมไว้ สำหรับ EP นี้ก็จะเป็นการใช้ State Flow เพื่อที่จะมาใช้ในการเขียนโปรแกรมในเบื้องต้น โดยตัวโปรแกรมเอง จะมีเฉพาะ Output ในส่วนที่จะรับ Input เข้ามาเพื่อที่จะมาทำงานร่วมกับ State Flow ใน EP ถัดไปก็จะมาอธิบายให้ฟัง สำหรับ EP นี้ก็คงฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ